ละมุนลิ้นละมุนใจละไมอารมณ์ สัมผัสความอร่อยหลากหลายให้เต็มอิ่มใกล้เมืองกรุง พระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ มื้อแรกนี้ก็แนะนำให้มาชิมผัดไทยและสุกี้ที่เลื่องชื่อความอร่อยของร้านเต่าทองครับ ถ้ามาจากกรุงเทพวิ่งตรงมาตามถนนสุขสวัสดิ์เจอแยกหอนาฬิกาเลี้ยวขวาเลยครับ ทางไปแหลมฟ้าผ่านั่นเอง ร้านจะอยู่ทางด้านขวามือครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในร้านเต่าทองแล้วนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่ได้ชื่อว่ามีเมนูผัดไทยแล้วก็สุกี้นะครับที่อร่อยที่สุดในอำเภอพระสมุทรเจดีย์แล้วนะครับ หน้าตาน่ารับประทานทีเดียวนะครับเนี่ย
Add your light to mine.
นอกจากหน้าตาเมนูอาหารจะดีแล้วนะครับ รสชาติยังดีสมคำร่ำลือจริงๆนะครับ หลังจากอิ่มท้องแนะนำให้แวะพักไหว้พระที่วัดเอี่ยมประชามิตรให้อิ่มอกอิ่มใจกันด้วยครับ
I've seen you dancing.
หลังจากที่เต็มเปี่ยมด้วยพลังใจและพลังกาย แนะนำให้ไปร้านกุ้งเหยียดป้าสุนทร เรามาหาซื้อของฝากกันดีกว่านะครับ กับร้านนี้ครับ ร้านป้าสุนทรนะครับ มีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่ากุ้งเหยียดนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปแล้วก็ขึ้นชื่อมากๆเลยในอำเภอพระสมุทรเจดีย์แห่งนี้ครับผม
Add your light to mine.
ขอบคุณครับ
ใส่ถุงนะ
ครับ แนะนำให้มาช่วงสายถึงบ่ายของทุกวันนะครับ เพื่อชมกรรมวิธีการผลิตกุ้งเหยียด ก่อนจะไปนั่งรับประทานอาหารท่ามกลางบรรยากาศสบายๆได้ที่ร้านบ้านชายน้ำ
Someday I'm gonna leap out of this hole and you can too if you're by my side. Add your light to mine, baby. Add your light to mine. Add your light to mine, baby.
ครับและเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับทริปตระเวนกินที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับขาดไม่ได้เลยนั่นก็คืออาหารทะเลครับผมก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่นี่ครับสวนอาหารบุญชูซึ่งมีหลากหลายเมนูอาหารทะเลให้คุณผู้ชมได้เลือกนะครับและที่เด็ดดวงที่สุดนะครับนั่นก็คือจานนี้เลยครับส้มตำปูไข่ดองนะครับดูจากบนจานแล้วนะครับปูไข่มาทั้งหาดครับและก็มะละกอมาทั้งต้นครับเพราะว่าจานนี้ได้รับรางวัล โอท็อป นะครับได้รับเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์ โอท็อป ประจำจังหวัดสมุทรปราการเลยทีเดียวเคยไปโชว์ที่ Impact มาแล้วงั้นจานนี้ติดดาวนะครับช้าอยู่ใหญ่ครับทานเลยสิครับ นี่คือปูไข่หล่นนะครับไม่ใช่ปูหล่นธรรมดาคือเหมือนเนื้อไข่ของปูเนี่ยมันจะลงไปอยู่ในน้ำหล่นนะครับรสชาติดีมากทีเดียวครับ สำหรับกล้านะครับการทานอาหารนอกจากรสชาติอร่อยแล้วความแปลกใหม่ของสถานที่และบรรยากาศนับได้ว่าเป็นเครื่องปรุงสำคัญที่สุดที่จะทำให้รับรู้ถึงความสุขได้มากยิ่งขึ้นเหมือนที่กล้าได้รับในวันนี้ครับที่นี่สมุทรปราการ หากขากลับยังไม่อิ่มหนำจุใจแนะนำให้ไปร้านโจ๊กจะรวมใจที่เปิดขายทั้งคืนเป็นมื้อดึกกันครับ